ตรงข้ามติดคีพอครับผมโอ้โหสำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กันอีกแล้วหรือดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel นะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็ตามคำขอเลยถ้ามีคนอยากดูผมก็จัดให้นะผมไม่ว่าจะเป็นคนเดียวหรือ2คนหรือ10คน100คนผมก็จะทำให้อยู่ดีนะครับผมก็คือคอนเทนต์ในการที่เราเนี่ยผมมาเล่นทีมสถานะให้เพื่อนๆดูกันนะครับทีมสถานะนี้คืออะไรนะครับสำหรับผมเลยนะครับคือการที่ทำ damage ต่อในทุกๆ turn ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอะไรประมาณนั้น อย่างเช่นพวกเผาไหม้พวกพิษอะไรประมาณนั้นนะผมที่พอถึง turn ฝ่ายตรงข้ามปั๊บเมื่อไหร่นะครับผมก็จะทำให้โดนลดเลือดตามความเสียหายอะไรไปแล้วแต่ ATK หรือว่าจะเป็น HP ก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละอันละกันนะครับผมซึ่งทีมที่ผมจะมาเล่นนะครับผมก่อนเริ่มเลยละกันต้องกราบขอโทษก่อนเลยละกันนะครับตัวละครแท้งในเกมนี้นะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะฮะน่าจะมีตัวละครตัวเดียวเว้ยทุกคนที่มันเป็นตัวละครสายแท้งและมีสถานะ debuff กับผมคือเจ้าลุยนั่นแหละณตอนนี้นะครับผมเขาได้แค่1ดาวฟ้านะครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า1ดาวฟ้าเขาไม่ใช่ขี้ๆนะครับผมเลือดก็อยู่ที่ประมาณ1ล้านเลยนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมแต่ก็ยังไม่สุดมากนะพูดตรงๆเลยละกันนะฮะก็เป็น stat ที่น้อยอยู่ถ้าเทียบกับ meta จังหวะนี้นะครับผมอะไรประมาณนั้นโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมว่าไอ้5ตัวละครเนี้ยมี debuff สถานะอะไรบ้างละกันนะครับเริ่มที่ตัวละครตัวแท้งตัวแรกของเราเลยละกันเจ้าลุยนะครับก็คือ skill ultimate ของเขาเนี่ยผมที่จะเป็นการโจมตีหมู่นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสนะครับผม 50% ที่จะแจกสถานะ debuff เลือดไหลให้กับเป้าหมายได้นะผมเลือดไหลก็จะทำ damage ตาม 15% นะครับผมของพลังโจมตีนะครับผมในทุกๆ turn ของเป้าหมายที่ได้รับไปนะครับผมอะไรประมาณนั้น ซึ่งของที่ผมใช้งานอยู่นะผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยละกันนะผมก็จะใส่เป็นพวกแบบลดความเสียหายอะไรต่างๆหมดเลยนะครับและรวมถึงนะครับไอ้ลุยเนี่ยเราแบบว่ากลัวมันตายเร็วนะครับผมเลยใส่ที่แบบมีโอกาสชุบชีวิต 60% เลยนะครับผมไม่รู้จะติดเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะมีสะท้อนเล็กๆน้อยๆละกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะตายก่อนที่จะได้สะท้อนหรือเปล่านะครับผมมา ต่อไปผมทันจิโร่นะครับผมปานตะวันนะครับผมอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับเพราะเพิ่งรีวิวไปนะครับ skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยผมก็จะเป็นพวก debuff เผาไหม้ละกันนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับขออนุญาตไม่เจาะลึกละกันนะครับก็เอาง่ายๆเลยนะครับผม skill ส่วนใหญ่เขาจะเป็นการที่มีเผาไหม้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามมาตีเราหรือเราไปตีฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผมของที่ผมใช้งานอยู่ผมก็จะเป็นพวกความเร็วนะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบว่าเน้นให้ตัวละครทันจิโร่ยืนได้นานๆนะครับผมเมื่อถึง turn จะ heal เลือดนะครับและตรงนี้นะครับผมจะใส่เป็น crit damage เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโอกาส skill ใหม่ครั้งหนึ่งได้นะครับผมอ่ะฮะ และต่อไปผมเคียวจูโร่นะครับเคียวจูโร่ร่างนี้เนี่ยผมก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผมว่ามี skill ที่ทำเผาไหม้ให้กับเป้าหมายได้และ damage เขาแรงจริงๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยละกันสำหรับตัวละครทันจิโร่ขออนุญาตไม่พูดเยอะละกันเนาะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นพวกของที่เขาใส่นะครับก็จะใส่เป็นแบบว่าความเร็วนะครับผมแล้วก็รวมถึงถ้าเราตีติดคีนี่ผมก็จะออกไปตีใหม่ได้อีกรอบนึงเพื่อเป็นการที่แจก debuff เผาไหม้นั่นแหละนะครับรวมถึงนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับถ้าเราทำความเสียหายเกิน 26% ของ HP ของเป้าหมายนะครับจะมีโอกาสทำให้ stun เป้าหมายได้ฝั่งขวานะครับเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตีเล็กๆน้อยๆแล้วก็รวมถึงทำให้ตัวเองเนี่ยผมโดน damage เบาลงได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมอยากใส่ทันจิโร่มากๆเลยนะครับผมแต่ทันจิโร่มันไม่ได้ตีหมู่ขนาดนั้นนะครับเลยไม่ใส่ดีกว่าโอเคต่อไปผมพวกสมุดนะครับผมก็จะเป็นอัตราการ critical ให้กับตัวเองนะครับผมและรวมถึง skill ใหม่อีกครั้งหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับและต่อไปผมชิโนบุร่างเสาหลักครับตัวละครตัวนี้นี่ผมก็รู้ๆกันนี่ผมก็จะเป็น debuff คืออะไรวะ debuff เรื่องพิษนะครับผมที่จะแจกให้กับเป้าหมายซึ่ง debuff ตรงนี้นะครับสามารถเก็บได้สูงสุด 99 stack เลยนะครับผมโอ้โหเดือดสุดไม่ไหวอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับ debuff ตรงนี้ก็เป็น debuff คล้ายๆกับพิษแหละถ้าพูดตรงเลยนะผมทำ damage ทุก turn ละกันนะครับของที่ผมใส่อยู่จะเป็นเจาะเกราะนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเพิ่มโบนัสความเสียหายผม 15% ได้ 2 รอบด้วยกันและต่อไปนะครับผมก็จะใส่เป็น skill ใหม่ครั้งหนึ่งและรวมถึงความเร็วให้กับตัวเองนะครับผมได้ออกก่อนอะไรประมาณนั้นและต่อไปผมทามายโยะตัวละครสุดท้ายกันแล้วนะครับผมทามายโยะนะผมที่รู้ๆกันอยู่นะครับผมเขาว่าแจก debuff ให้กับตัวละครที่ความเร็วนะครับผมน้อยกว่าเขานะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยและรวมถึง skill เขาก็จะมีพวก debuff พิษด้วยนั่นเองนะผมทำให้ตัวละครของเขานะครับเป็นตัวละครที่แจก debuff ได้น่ารำคาญพอสมควรนะครับสมุดที่เขาใส่อยู่ก็ได้เป็นการที่เพื่อถึง turn นะครับผมจะล้าง debuff ออกได้นั่นเองนะครับผมและฝั่งขวานะครับไม่มีอะไรมากมายตีตุดยุยุได้นั่นเองนะครับฝั่งซ้ายนะครับตีแล้วก็จะสามารถลบ buff เป้าหมายได้ฝั่งขวานะครับผมเมื่อถึง turn จะสามารถฮิวเลือดกลับมาได้นะครับผมโอเคและต่อไปผมพวกสมุดนะครับผมใส่เป็นโบนัสความเสียหายเข้าไปนะครับซึ่งตัวละครทั้งหมดนะครับผม4ตัวละครนี้นะครับผมก็ได้ปลดพวกอาวุธส่วนตัวของตัวเองหมดแล้วทุกคนนะครับผมยกเว้นนะครับผมเจ้าลุยตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมที่ยังไม่ได้ปลดนะฮะโอเคเราจะมาดูซิว่าจะมันแค่ไหนละกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับเป็นคอนเทนต์ขำๆละกันนะทุกคนนะอย่าไปซีเรียสเลยละกันนะครับผมถ้า damage มันเบาหรือว่ามันไม่หนุกละกันนะครับผมแต่อันนี้ขออนุญาตบอกว่าเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับที่แบบเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะก็สามารถไปทำกันได้ละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปครับก็ต้องรอของกันนิดนึงละกันนะครับผมโอเคเรามาเจอกับอันดับที่9กันก่อนเลยละกันนะครับผมประเดิมมันก่อนเลยละกันนะครับถ้าเราไปเจออันดับ7เราไม่ผ่านเรามาเจออันดับ8ละกันโอเคผมเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยผมทาไอคิโนบุก่อนผมปล่อยมาก่อน1ทีนะครับและต่อไปผม นี่ฟาดไปก่อนนะครับผมแจกเผาไหม้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับลองสังเกตดีๆนะครับผมมี debuff ของทันจิโร่นะครับผมแล้วก็ชิโนบุนะครับผมและรวมถึงนะครับผมมี debuff ของทามายะด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นแจก debuff กันทุกคนครับผมมาดิสาย debuff บอกเลยว่ามันแน่นอนครับโอ้โหโอบานายปล่อยมาก่อนหนึ่งทีแรงมากๆครับผมประมาณเป็นล้านเหรอพี่โอ้โหแรงแบบสับนะครับผมช็อตนี้กิยูได้ฟันมาแรงมากๆจะไหวหรือเปล่าช็อตนี้โอ้โหไม่น่ารอดครับผมโอเคลุยปล่อยไปก่อนหนึ่งทีครับผมไม่มีอะไรมากมายโอ้โหแต่เกือบจะตายกันหมดแล้วตอนนี้ทีมของเราครับผม โอเคและมาเป็นที่เรียบร้อยผมชิโนบุครับผมได้ปล่อย skill นะครับผมโปรยบินมาครับผมผีเสื้อบึ้มไปก่อนครับโอเคยังไม่แรงครับผมขอมาอีกรอบนึงขอมาอีกรอบนึงเพราะเมื่อกี้ยังไม่แรงครับช็อตนี้บวกเข้าไปอีกเพียงที่น่าคุณโดนไปก่อนอีกนิดหน่อยครับผมต่อไปก่อนแล้วก็มาทันที่โรเจจิโร่ครับผมปานตะวันฟาดไปก่อนครับผมโอ้โห debuff ตอนนี้แจกกันละมุนมากๆแล้วก็ทำมาโยฮิวเลือดมาก่อนนะครับผมโอ้โหสดชื่นไปกันไปตามๆกันและทำมาโยของเราฮิวมาครับผมแต่น่าจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าติดโดนนี่อยู่ล้าง กัดตัดฮิวอยู่นะครับผมให้ฮิวเบามากๆและต่อไปผมทันเคียวจูโร่สิไอ้บ้าเอ้ยฟาดไปผมบึ้มไปครับผมบูแรงอยู่นะครับผมแล้วก็ติด stun ด้วยโอ้โหสวยงามใส่มาถือว่าได้ใช้อยู่สำหรับสมุดนี้ผมทำให้กิยูติด stun ไปแล้วบอกเลยว่าแรงมากๆมาดิ มาผมโอบานายผมบอกเลยว่าจับตายได้หนึ่งตัวละครแน่นอนหรือเปล่าปื้บเรียบร้อยผมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โดนเผาไหม้ไปสำหรับไอกิยูเจ้านี่แหละ โอเคผมรวมถึงเราได้แจกเลือดไหลเป็นที่เรียบร้อยครับผม <laughs> แจกเลือดไหลให้กับชิโนบุได้ด้วยไหมทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นโอเคเราทำการเด้งเลือดมาก่อนฝ่ายตรงข้ามก็ทำการเด้งเลือดกลับคืนมานะผมชิโนบุปล่อยก่อนนะครับตอนนี้ก็ติดโล่แบบรัวๆโอ้โหตีกันไปตีกันมาครับตอนนี้ stack ถือว่าเยอะมากๆนะผมรวมโอ้โหดูดิทุกคนเผาไหม้6นะครับแล้วก็พิษ13เผาไหม้อีก2เลือดไหล1นะครับผมโอ้โห <laughs> โอบาไดทุกคนเห็นโอบาไดโดนบ้างเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ <laughs> เอาฮาได้อยู่นะครับผมเอาฮาได้อยู่แต่เล่นใช้งานจริงนี่ต้องปั้นโหดกว่านี้ละกันผมบอกเลยว่าน่าสนใจอยู่ถ้าปั้นโหดๆมานะครับ <laughs> ไอ้ได้ฮาอยู่นะเนี่ยไอ้ได้ฮาอยู่ผมช็อตนี้ได้ฮาเลยครับโอ้แต่ส่วนใหญ่ debuff นี่จะมาจากชิโนบุซะมากกว่าโอ้โหกิยูโดนไปถือว่าแรงอยู่นะครับผมโดนเผาไหม้ไป6หลอดเลยพอสมควรโอ้โหแรงอยู่เนี่ยทำไปเล่นไปทุกคนโอ้โหนี่หึงฟาดมาคราวนี้เอาฟาดมาอีกรอบนึงมาดิคิวจูโร่ตีธรรมดามาก่อนบอกเลยว่ามันอยู่ครับโอ้สร้างโล่มาทุก turn เลยมันจะสร้างโล่แรงหนาวะตอนนี้ไอตัวหลังนี่โดน stack ของชิโนบุไป21 stack แล้วนะครับผมแล้วก็เผาไหม้ไปอีกแล้วก็มีทามาโยอีก2ครับเดี๋ยวมาดูถึง turn โอบานายที่จะตายหรือเปล่าครับโอ้โหมันเด้งเลือดมาก่อนวะน่าจะไม่ตายแล้วครับผมเพราะมันเด้งเลือดกลับมารัวๆเลย โอเคครับผมคิวเลือดกลับมาคืนมาก่อนกิยูสับมาก่อนหนึ่งทีติดป้ายไปด้วยโอ้โหดวงเกลือมากๆช็อตนี้เราภาวนาให้ฝ่ายตรงข้ามติดขีพอครับผมโอ้โหดู <laughs> ทุกคนดูดิล้นน่ะไอ้ยี่ stack ล้นน่ะทุกคนโอบานายโดนไป stack ล้นน่ะ <laughs> โอเคผมชิโนบุมาสับไปบึ้มไปที่หน้าคุณนะผมแจก stack กันไปก่อน11 stack แล้วก็โอ้โหทันจิโร่สับไปก่อนชิโรเคนอะไรเมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำให้โยทำการเด้งเลือดกลับมาเล็กๆน้อยๆครับผมทำให้โยเด้งเลือดอีกรอบนึงโอ้โหเกือบตายแล้วช็อตนี้แต่ยังไม่ตายครับโอ้โหชิโนบุก็โดนเยอะพอสมควรครับแต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกไป stack มากับชิโนบุล้วนๆนี่เนี่ยสับไปก่อนเริ่มตายกันแล้วครับผมตอนนี้เริ่มตายกันหมดแล้ว โอ้โหกิยูสับมาติดคีด้วยเราน่าจะไม่รอดแล้วแล้วก็ skill ใหม่หรือเปล่าโอ้โหเด้งเลือดมาโอ้โหไฮโอบาไนสุดแล้วนะครับโอบาไนนี่คือแบบ แม่งโดนเยอะสุดๆอ่ะ โอ้ไม่ว่าจะเป็น stack ชิโนบุนี่ก็เยอะครับผมโอเคครับผมเราน่าจะไม่ไหวอยู่แล้วครับผมโอเคจบเกมอย่างสวยงามนะครับผมซึ่ง damage ที่ทำไปนะครับผมส่วนใหญ่ก็เฉลี่ยอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมก็เป็นกิยูที่เขาแบกฝ่ายตรงข้ามมาแต่ผมฮาสุดคือโอบาไนเว้ยทุกคนเราสังเกตโอบาไนไม่ว่าจะกี่รอบกี่รอบนะครับไอ้เหี้ยแผวไหมหรือว่าพิษหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยรวมที่โอบาไนทุกคนนะครับผมแต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปเลยนะครับมันจะมากับชิโนบุล้วนๆเลยนะครับผมพวก debuff ต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับผมเมื่อกี้นะครับเราเจอกับอันดับที่9ยังไม่ไหวใช่ไหมเราลงมาจากที่10บ้างละกันนะครับผมมาเริ่มเกมเป็นที่100โอ้โหเขามีเกลเมด้วยเหรอโอ้โหแล้วอาคาสะปล่อยมาก่อนหนึ่งทีครับผมแล้วก็ต่อยอีกรอบนึงย้ำคิดย้ำทำไปก่อนแล้วก็ฟันไปก่อนเด้งเลือดมานะครับผมแล้วก็แจกเผาไหม้ได้หรือเปล่าโอ้โหติด stun ไปหนึ่งตัวละครนะผมแต่ไม่แจกเผาไหม้เลยดวงเกลือแบบสุดๆนะครับกิยูเขาสับมาก่อนนะครับผมไม่มีอะไรกิยูโอ้ยโอ้โหคิวจูโร่ฟันแรงมากๆเลยเนี่ยขนาดปั้นไม่สุดนะครับผมตอนนี้ โอ้โหตอนนี้ไม่แทบไม่ติดเผาไหม้เลยครับผมโอ้โหเกลือแบบสุดๆเกลือแบบสุดนะครับผมแต่ก็ติดไปแล้ว2ตัวละครเกียวเมกับตัวละครข้างหลังสุดนะครับผมชิโนบุได้สับมาปึ๊บโอ้โหไม่เข้าครับผมแต่แจกสถานะ debuff ได้อยู่นะครับผมขอเบิ้ลอีกรอบนึงไหนๆเมื่อกี้ไม่เข้าแล้วขอเบิ้ลไปก่อนหนึ่งที บึ้มไปก่อนอุ้ยถือว่าแจกได้พอสมควรแบบเฉลี่ยเฉลี่ยครับผมแล้วก็ปานตะวันครับผมสับไปก่อนหนึ่งทีครับผมแจกได้หรือเปล่าโอ้ยังไม่แจกอีกเหรอโอ้โหดวงเกลือแบบสุดนะครับผมเพราะอาคาสะด้วยแหละอาคาสะมันเป็นตัวละครที่ต้านสถานะได้นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยทำให้อาคาสะนี่มันแบบ ยืนเป็นแบบน่ารำคาญที่สุดนะครับอะไรประมาณนั้น คือผมบอกเลยว่าหวานหมูแน่นอนสำหรับอาคาสะนี่เอาเขาไม่ลงจริงๆทีมสถานะนะครับแต่บอกเลยว่า damage ลงแน่นอนคิวจูโร่สับไปขอแรงๆครับบึ้มโอ้โหติดคีแบบผิดตัวซะด้วยและชิโนบุได้สับปึบไปหนึ่งทีเด้งเลือดมาแบบสดชื่นเหมือนกันและอาคาสะได้ต่อยครับลุยจะตายเลยหรือเปล่า ยังไม่ตายครับโอเคสวยครับเคียวจูโร่เขาได้สับมาผมบอกเลยว่าลุยน่าจะไม่รอดหรือเปล่า บึ้มขอได้ skill ก่อนสวยครับลุยยังไม่ตายครับลุยได้ skill โอ้โหมึงยังดวงดีได้อีกรอบหนึ่งโอ้โหกูยังจะดีใจเลยลุยคืนชีพมาผมเป็นไงผมบอกแล้วว่าคืนชีพได้ผลครับทุกคนได้ใช้งานแบบสุดๆแล้วก็แจก debuff ไปด้วยครับผมสำเลือดไหลเป็นไงผมบอกแล้วครับผมว่าสมุดของเราได้ใช้งานก็วันนี้แหละโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสมุดที่ใส่ stun มาก็ได้ใช้ชุบชีวิตก็ได้ใช้ครับผม พลิกเกมของจริงว่ะโอ้โหเอาเรื่องแบบสับแล้วก็ฟันไปก่อนหนึ่งทีครับผมไม่มีอะไรมากมายครับเพราะอากาศะมันต้านสถานะได้ครับ ทามาโยะแจกไปก่อนสถานะกันไปนะครับผมรัวๆโอเคชิโนบุสับมาตายไปเลย 80,000 กว่าแล้วก็คืนชีพมาอีกแล้วโอ้โหสุดยอดครับผมโอ้โหคืนชีพกันละนาวแบบบอกเลยว่ามันคืนชีพมาทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเลยสับมาก่อนหนึ่งทีครับผมไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ต่อยไปเตะไปก่อนหนึ่งทีครับคิจูโร่ฟันไปครับผมไม่ติดสถานะเหมือนเดิม น่ารำคาญแบบสุดแล้วก็สับไปก่อนแบบแรงๆไม่เข้าใช่ไหมสถานะมึงโดนตีแบบแรงๆไปแล้วกันไออาคาสะโอเคเอ้ยลุยถือว่าทำ damage ได้เอ้ยผมบอกตรงนะครับลุยนี่คือเกินคาดมากๆยืนได้โคตรนานโอเคผมเมื่อกี้โดนสถานะไปพอสมควรนะผมสำหรับเกียวเมนะครับผมโอเค ตอนนี้ stack คือเฉลี่ยอยู่นะ stack ชิโนบุเฉลี่ยมากๆเลยนะครับผมลองสังเกตดีๆนะครับแล้วก็จะมีทามาโยะปะปนไปนะครับผมโอเคนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่ครับผมโอเคแล้วติดเผาไหม้ไป2 stack ครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะผมแต่ตัวที่จะโดนของเราไปครับเริ่มที่คิวจูโร่ที่จะโดนครับ อึ๊บโอ้โหมันไม่ขึ้นวะ stack โอเคผมนี่เกียวเมขึ้นแทนโอ้โหเพิ่มมาเยอะเหมือนกันส่วนใหญ่เกมก็ชอบ bug แบบนี้แหละครับทุกคนนะชอบไม่ขึ้นให้เราตลอดเลยแล้วก็ชิโนบุผมได้สับเป็นการเพิ่ม stack เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ไม่รู้จะเพิ่ม damage ด้วยหรือเปล่าโอเคเพิ่มไปด้วย 700,000ครับผมตึงๆเลยช็อตนี้แล้วก็สับลงไปหัวอีกรอบหนึ่งครับ บึ้มครับผมแบบแรงๆอีกนะครับผมโอ้ stack เยอะมากๆครับตอนนี้ปานตะวันไปอีกครับผมย้ำคิดย้ำทำไปอีกตายไปเลยโอ้โหจบเลย โอเคผมขออีกรอบหนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วขอสับไปโอ้โหติดมิดด้วยดวงดีไปอีกนะครับผมและทามาโยทำการเด้งเลือดมาก่อนแบบสดชื่นนะผมเคียวจูโร่เราได้สับอย่าแรงลูกอย่าแรงอย่าเพิ่งเข้าตายนะ อย่าเพิ่งให้เขาตายโอเคครับผมยังเหลือ2ตัวละครแล้วก็โดน damage ไปโอ้โหแรงอยู่ครับผมโอ้โหแต่มันยังไม่ฮาไอ้เท่าโอบาไนว่ะโอบาไนนี่ฮาแบบสุดแล้ว <laughs> โอเคครับผมโอ้โหแรงเหมือนกันตอนนี้แรงเหมือนกันแล้วก็โอ้โห ชิโนบุก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับผมทำไปเล่นไปเมื่อกี้ถ้าแตกบนหัวเขาก็เยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะเผามงเผาไหม้นะครับผมพิษเมิร์ดอะไรอย่างนี้โดนไปเยอะพอสมควร โอเคแล้วก็สับไปที่หัวเจ้านะครับผมอะไรประมาณนั้นแล้วสับไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอ้โหแล้วก็สับสับสับไปโอเคจบเกมอย่างสวยงาม ก็จะเป็นตัวละครที่ชิโนบุทำ damage ได้มากสุดนะครับผมรองมาก็จะเป็นเคียวจูโร่แล้วก็ทันจิโร่นั่นเองนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกเลยนะครับว่าเกินคาดมากๆนะครับผมโดยเฉพาะไอ้เจ้าลุยนะครับแม่งพลิกเกมได้ฮาแบบสุดๆนะครับและรวมถึงนะครับผมทีมสถานะสำหรับผมนะครับก็เอาไปเล่นขำๆได้ละกันเอาตรงๆเลยละกันนะครับผมแต่สำหรับผมก็ยังไม่แนะนำให้ใช้จริงละกันนะครับผมแบบว่าทั้งทีมแบบผมไม่แนะนำครับแต่ถ้าจะเล่นจริงๆก็แนะนำว่าเป็นตัวละครชิโนบุละกันตอบโจทย์ที่สุดแล้วจากในคลิปนี้ก็จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับผมสถานะที่ทำให้ติดเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นของชิโนบุนะครับผมที่แบบ stack โคตรเยอะเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นและที่ฮาๆเลยก็น่าจะเป็นโอบาไนนะผมที่โดนแบบ stack เราได้โคตรแบบฮาแบบสุดๆนะครับแม่งแบบล้นเกมอ่ะล้นขอบจออ่ะทุกคนคิดเอาละกันนะครับอะไรประมาณนั้นเลย และที่คนไม่ค่อยใช้ตัวละครสถานะนะครับผมหรือว่าใช้น้อยลงนะครับเพราะว่าอาคาสะนะครับผมก็จะเป็นคนสายเติมอ่ะที่เขาชอบเล่นกันนะครับเพราะอาคาสะอย่างที่บอกไปเลยมันสามารถตั้งสถานะได้ทุกอย่างเลยนะครับและรวมถึงในผมสถานะเนี่ย มันก็ต้องรอ turn กว่าจะได้นะครับผมและรวมถึงนะครับมันสามารถล้าง เอฟเฟกต์ debuff ได้ไงทุกคนเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะยังไม่ค่อยดีมากสำหรับพวกสถานะต่างๆละกันนะครับเลยคนยังไม่ค่อยใช้กันแบบทั้งทีม แต่อาจจะมีแบบเจาะจงอย่างผมบอกไปผมชิโนบุนะครับผมหรือว่าทามายโยในช่วงต้นเกมก็เล่นได้ รวมถึงเคียวจูโร่ก็เป็นต้นเกมก็ช่วงเล่นถึงกลางเกมก็เล่นได้นะครับแล้วก็จะมีทันจิโร่ก็อาจจะปะปนมาเล่นได้นะผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเล่นกันหรอกอะไรประมาณนั้น รวมถึงลุยนะครับถ้าเพื่อนๆปั้นมาโหดๆนะครับลุยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ครบเครื่องมากๆนะครับเขาไม่ใช่เป็นตัวละครที่แท้งอย่างเดียวนะครับเขาจะมีสามารถที่แจกสถานะ debuff ได้แล้วก็รวมถึง heal เลือดให้กับเพื่อนๆได้นะผมเป็นแท้งกึ่ง support ได้นะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอาไปเล่นทีมถึกเยอะๆแล้วก็ใส่ชิโนบุและดาคิร่าง damage combo ผมบอกเลยว่าน่ารำคาญและปั่นป่วนมากนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลย ซึ่งก็มีประมาณนี้แหละที่ผมในการที่มารีวิวทีมสถานะแล้วเจอกันนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้มีเท่านี้แหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.